สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการรีวิวค่ายปีศาจแม่มดมังกร อิสซอเรียนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่มี costume ด้วย พอดีว่าเพิ่งคริสต์มาสไปเพิ่งมานะครับ เป็น costume คริสต์มาส เติมหนักหน่วงมากนะครับ ที่จะได้ costume ตัวนี้นะครับ ก็ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน สวยนะครับ ถือลูกอมไม้กวาดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายนักเวทนะครับ ก็เป็นตัวเหมือนตัวหน้าปกของเกม นะครับชอบนะ น่ารักดี สวย มีปีก มีเขา นะครับ ไม่น่าเป็นค่ายปีศาจ น่าจะเป็นค่ายเทพมากกว่านะจริงๆแล้ว นะครับ การโจมตีเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ย ที่เริ่มเล่นก่อนคริสต์มาสนะครับ เขาจะมีกิจกรรม login นะครับ แล้วก็จะได้นะครับ ประมาณ 14 วัน ก็จะได้ฟรีเลยนะครับ 50 ชิ้นเศษส่วน แล้วก็เป็น 1 ตัวละครนะครับ ก็จะได้ฟรีไปเลย แล้วก็ได้เพชรด้วย อันนั้นสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เก่าก็ไม่มีนะครับ ก็ ต้องแลก จากการ หมุนวงล้อหาเศษชิ้นส่วนสีแดงนะครับ การโจมตีนะครับ เป็นการหมุนหมุนหมุน3ทีนะครับ โดน3ตัวไม่ใช่3ที แล้วก็อันนี้นะครับ เอฟเฟกที่ เวลา ติดสถานะหัวใจเนี่ย ถ้าฝ่ายตรงข้ามตีเนี่ย จะตีพวกเดียวกันเองนะครับ ถ้าเป็นตัว heal เนี่ย ก็จะกลายมา heal ให้เรานะครับ อันนี้คือข้อดีของตัวนี้นะครับ ถ้าติด ulti แล้วไปติดสถานะนะครับ ถ้าเกิดไปเจอจังหวะติดสถานะกับตัว damage ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย แล้วเขา ulti มาเนี่ย โดนพวกตัวเองเนี่ย ทำให้ ตีกันเอง ทำให้เราได้เปรียบไปอย่าง มหาศาลเลยนะตัวเนี้ย ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ ไม่ใช่สาย damage อย่างเดียวนะครับ เป็นเหมือนสายเชิง support ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาตีไปแล้ว ติดสถานะเมื่อไหร่นี่ ถ้าเกิด ฝ่ายตรงข้าม เป็นตัว heal ก็ heal ให้เรา เป็น damage หนักก็ตีกันเองนะฮะ ก็ น่าใช้ เอฟเฟกต์ก็สวยอยู่นะ เอฟเฟกต์การโจมตีถือเคียวมีปีก costume ก็เท่ แต่หายากเหลือเกินนะครับ เป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบนะ แต่หายากก็เลย ไม่รู้จะปั้นยังไง ถ้าตีธรรมดาก็ตีตัวเดียว เหมือนจะตี แถวหลัง แต่ไม่ใช่ตัว damage ตีแถวหลังแต่ไม่ใช่ตัว damage เพราะตัว damage จะต้องเป็นของตัวนี้ที่ตี เพราะฉะนั้นไม่ใช่ตัว damage สุ่มตีเหรอหรือยังไงไม่แน่ใจเดี๋ยว เราลองดูว่าครั้งนี้ ulti จะติดสถานะไหม ไม่ติดนะครับ ถ้าไม่ติดสถานะก็ เป็นการตีธรรมดา เหมือนติดสถานะเปลี่ยนใจอะไรเงี้ยครับ ทำหันไปตีกันเอง เมื่อกี้ยังตีตัวแองเจเลีย พอตีตีทีไปตีตัวไลเบสละ อันนี้ ติดรูปหัวใจด้วย พอติดรูปหัวใจถึงเวลาตีไม่มีคนไม่มีตัวละครให้ตีก็ไม่ตีเลย ข้าม turn ไปเลย เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวมาดูกันอีกที มาด้านนี้ ถ้าเปิดมาก่อนแล้วมี ulti ให้ใส่เลยนี่ถ้าเกิดใส่ ulti ไปก่อนนี่ถือว่าจะได้เปรียบมากๆเลยนะ ตีแถวหน้า เหมือนสุ่มตี หรือเปล่า คิทีหาย หนักหน่วงและรุนแรง มีติดสถานะเดี๋ยวดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับก็จะตีกันเองนะครับ และดันเป็นตัว damage ด้วยก็ถือว่า ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ ถือว่าดีนะครับ อิซอเลียนักเวท มีไว้อุ่นใจครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวละครตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ